ใครเป็นลูกหนี้ออมสินอยู่ห้ามพลาดคลิปนี้ล่าสุดให้ความช่วยเหลือลูกหนี้ผ่อนเดือนละ 100 ถึง 300 บาท ใครจะเป็นผู้มีสิทธิ์เข้าเกณฑ์เข้าเงื่อนไขบ้าง ดูให้จบค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้มากันด้วยเรื่องของลูกหนี้ออมสินค่ะ ใครเป็นลูกหนี้ออมสินอยู่บ้าง คอมเมนต์แสดงตัวกันหน่อยนะคะ ล่าสุดก็มีการยื่นมือให้ความช่วยเหลือลูกหนี้แล้วนะคะ โดยผู้อำนวยการธนาคารออมสินได้มีการเปิดเผยนะคะ ว่าตามที่ก่อนหน้านี้ค่ะ ธนาคารออมสินได้ออกมาตรการช่วยเหลือประชาชนช่วงวิกฤตการแพร่ระบาดของโควิด-19 ภายใต้โครงการสินเชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับผู้มีอาชีพอิสระและได้รับผลกระทบจากโควิด-19 วงเงินในตอนนั้นนะคะ รายละไม่เกิน 10,000 บาท วงเงินสินเชื่อรวมนะคะ 20,000 ล้านบาท และสินเชื่อสู้ภัยโควิด วงเงินรายละไม่เกิน 10,000 บาท วงเงินสินเชื่อรวมอยู่ที่ 10,000 ล้านบาทนะคะ เพื่อเพิ่มสภาพคล่องชั่วคราวให้กับประชาชนที่ขาดรายได้ช่วงวิกฤตที่ผ่านมานะคะ ซึ่งเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานี้ ธนาคารนะคะก็ได้ขยายระยะเวลาการเข้าร่วมโครงการสินเชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับผู้มีอาชีพอิสระที่ได้รับผลกระทบจากโควิดนะคะ ตรงนี้ก็ยังขอสินเชื่อกันได้ถึงเดือนตุลาคมปี 67 ค่ะ แต่เนื่องจากภาวะเศรษฐกิจยังอยู่ในระยะเพิ่งเริ่มฟื้นตัวนะคะ ประกอบกับค่าครองชีพที่มีแนวโน้มสูงขึ้นนะคะ ส่งผลกระทบต่อรายได้และความสามารถในการชำระหนี้ของลูกหนี้ ดังนั้นนะคะ ทางธนาคารเนี่ยก็ได้ให้ความช่วยเหลือแก้ไขเครดิตแก่ลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตการแพร่ระบาดของโควิด-19 นะคะ เป็นลูกหนี้บัญชี 21 นะคะ ที่มีสถานะเป็น NPL จะช่วยให้กลับมามีสถานะหนี้ปกติ ธนาคารออมสินจึงออกมาตรการไม่คิดดอกเบี้ย ลดดอกเบี้ยค้างชำระทั้งหมด และนำเงินที่ชำระไปตัดเงินต้นทั้งจำนวนนะคะสำหรับโครงการสินเชื่อสู้ภัยโควิด-19 โดยลูกหนี้เนี่ยเริ่มผ่อนชำระเพียง 100 บาทต่อเดือนสำหรับงวดที่ 1 ถึงงวดที่ 6 หลังจากนั้นนะคะ งวดที่ 7 ถึงงวดที่ 12 จะผ่อนชำระ 300 บาทต่อเดือน และขยายระยะเวลาการชำระให้จนถึงเดือนตุลาปีหน้าเลยนะคะ ปี 2567 ทั้งนี้นะคะ ธนาคารออมสินก็ขอเชิญชวนลูกหนี้สินเชื่อสู้ภัยโควิดนะคะ ลงทะเบียนสมัครเข้าร่วมมาตรการช่วยเหลือดังกล่าวได้ผ่านช่องทาง MyMo นะคะ หรือ www.gsb.or.th นะคะสำหรับลูกหนี้ที่ไม่มีแอป MyMo สามารถลงทะเบียนผ่านทางช่องทางเว็บไซต์ธนาคารได้เลย ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม ปี 2566 นี้นะคะ ฟังไปถึงตรงนี้ยังสงสัยอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติม สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ GSB Contact Center โทร 1115 หรือติดต่อสอบถามพูดคุยกันได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะคะ ข้อมูลนี้นะคะก็เป็นเรื่องจริงข้อมูลจริงจาก Facebook Fanpage กระทรวงการคลังนั่นเองนะคะ ทุกคนนำมาแชร์ทุกคนได้ฟังนะคะ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่เป็นลูกหนี้ธนาคารออมสินนะคะ เป็นลูกหนี้ NPL เนี่ยสามารถไปติดต่อลงทะเบียนได้เลยนะคะ เงินที่เราจ่ายไปจะได้ตัดต้น 100% เลยนะคะ และดึงกลับมาเป็นสถานะปกติได้ด้วยนะคะ ทุกคนใครสนใจไปติดต่อสอบถามกันได้ ไปลงทะเบียนกันได้เลยแอป MyMo มีก็สามารถลงทะเบียนกันได้เลยนะคะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ทุกคนอยากให้ทุกคนช่วยแชร์ข้อมูลดีๆ ให้กับคนที่เรารู้จักเพื่อนๆของเราด้วยการกดแชร์ที่ปุ่มแชร์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรบอกกันไว้ได้ และถ้าใครมาดูเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และคุณจะไม่พลาดสิทธิประโยชน์ดีๆ จากทางภาครัฐ การแจ้งเตือนการเตือนภัยมิจฉาชีพ มีข้อมูลดีๆ มาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังเป็นประจำทุกวัน แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ